สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ กำลังเดินทางไปหาช่างวิทย์ พอดีเมื่อวานขับรถแล้วรู้สึกว่า แอร์มันไม่ค่อยเย็น แล้วมันก็มีกลิ่น ไหม้ที่ตรงบริเวณห้องเครื่อง เปิดฝากระโปรงเข้ามาดู ก็เห็นว่าพัดลมหน้าหม้อน้ำมันหมุนแค่ตัวเดียว อีกตัวไม่หมุน มันก็เลยเวลาขับ ตอนที่รถติดอย่างเงี้ยบนถนนแจ้งวัฒนะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยรถพอเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ย มันก็เย็น แต่ถ้าเกิดรถติด มันก็จะไม่เย็น อ้าวก็ต้องเอา เจ้า audi ไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกาย ประจำปีซะหน่อยปกติดูอยู่ด้วยกันมาไม่ค่อยงอแง ไม่เคยมีปัญหาแบบหนักๆนะ เพราะว่าเราก็ตรวจสอบ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามเวลาอยู่ เดี๋ยวให้ช่างวิทย์ช่วยเช็คดูว่า มันมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหม หรือว่าปัญหานี้จะ แก้ไขด้วย เปลี่ยนใบพัด หน้าเครื่อง หรือว่าต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ เดี๋ยวให้ช่างวิทย์แนะนำดีกว่าว่าต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูว่าพัดลมตัวไหนที่มันไม่หมุน นี่ ตัวนี้ไม่หมุน น่ะอีกตัวนึงหมุน กำลังสแกนอยู่ใช่ไหมสแกนอยู่ ผมสงสัยอยู่ระหว่างน้ำยาแอร์ขาด กับพัดลมที่ไม่หมุน ช่างวิทย์ว่าที่สแกนแล้วเป็นไงบ้าง เจออะไรบ้าง
พัดลมมาเลย
ชัวร์เลยเหรอ
ชัวร์
น้ำยาแอร์ไม่ขาดไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ แล้วดูแล้วเนี่ย น่าจะ เปลี่ยนหรือว่าซ่อมหรือว่ายังไง
เปลี่ยนครับ
ต้องเปลี่ยนนะ เย็นบ้างมาเย็นบ้างนะอาการนะ
ใช่อาการนี่แหละอาการของเขาเลยแหละ
อ๋อ ไม่เกี่ยวน้ำยาแอร์ที่มันขาดใช่ไหม
ไม่เกี่ยวคือถ้าวิ่งไงลมมัน flow ไงลมปะทะหน้ากระจังลมมันระบายได้นิดหน่อยมันจะมีลมไอ้พัดลมช่วยอยู่ตัวหนึ่งอยู่
อืม อืม อืม
มันก็เลยจะเลยเย็น
สรุปว่าผมต้องเปลี่ยน
พัดลม
พัดลมจะดีกว่า
ใช่ ดีกว่า
แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่า คือคันนี้ผมจะขับตอนที่มีความเร่งอ่ะ มันจะมีการ
ถูก
กระตุก เมื่อกี้มันฟ้องว่าอะไรเสียนะ
แจ้งมี main pressure ตัวคุม main ของไอ้เกียร์
อ่าฮะ
วาล์ว main
อ่าฮะ
เสีย
เป็นระบบไฟฟ้า
เรือไฟฟ้าของไอ้
ไป control
เกียร์
น้ำ
น้ำมันเกียร์
มันเกียร์ให้จ่าย
ใช่ครับ จ่ายมากจ่ายน้อย
ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า solenoid
ใช่ครับ
อันตัวนี้คือเสีย
เสีย
ถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนล่ะอ่ะ
ไม่เปลี่ยนมันก็จะลามเลยพี่
คือ
มันก็จะลามไปเรื่อยๆอ่ะมันจะคือถ้า จังหวะจับขะ
สมมติว่าผมฝืนขับไป
อ่า
แล้วรู้แล้วเรา คือเราไม่เร่งทันทีอ่ะเราก็ค่อยเลี้ยงคันเร่งอ่ะ
มันก็พอได้อยู่แต่ว่าจะจังหวะเร่งแซงเนี่ยปุ๊บเราเผลอไป
บู
มันจะสั่นตึ๊ด
บู ใช่ แล้วรู้สึกว่าค่อยเป็นมากขึ้นเรื่อย
มันจะเป็นเรื่อยๆทีนี้จาก ตัวมัน
ๆ
เพิ่งจะเสียเนี่ยต่อไปมันจะเป็นคลัตช์
อือหือ
ก็จะห่างพอห่างปุ๊บ มันจับมันจะไม่เปลี่ยน
อ๋อ
พอเปลี่ยนไปปุ๊บ
เอาฟันอะไร
มันจะไม่หายเลย
อ๋อ
มันคือคลัตช์มันห่างไปแล้วไง
ลามไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่มันจะเวลาออกตัวจะสั่นตุ๊ดๆๆไปอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่าฮะ อ๋อ
ถ้าเราเจอก่อนแล้วก็ควรทำก่อน
จะได้ไม่ลาม
ใช่ครับ
ตอนนี้คือผมคิด
แต่รู้ตอนนี้ไม่รู้ลามไม่ลามไม่รู้นะ <laughs> ต้องแก้ตรงนี้ก่อน
จะต้องไล่เราตัวนี้ก่อน อืม
เอาที่มันเห็นชัดเจนก่อน
อืม
ที่สมองมันแจ้งมา
อ๋อ
ประมาณนั้น
โอเค
ถ้าไม่ลามก็โชคดีไปแต่ถ้าลามก็ตัวให้ตัวมัน
งั้น ก็ไล่ทำไป
ได้ทำไป
ไล่ทำไป
ครับผม
โอเค ก็มีพัดลมราคาก็อยู่ประมาณ 7,500 แล้วตัวนู้นอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ
ครับ
อยู่ที่ประมาณนี้
ครับ
ผม รอรับได้ไหมหรือว่าให้มารับยังไง
คือรถเสร็จให้มารับให้ test อะไรเรียบร้อยก่อนดีกว่าแล้วค่อยมารับ
อืม
ครับ
ก็เป็นตอนช่วงบ่ายๆแล้วเย็นๆดี
ช่วงบ่ายๆดีกว่า
บ่ายๆ โอเคงั้นเดี๋ยวช่างวิทย์โทรมากันหลังจากเสร็จนะ
ครับผม
ไม่ค่อยงอแงครับวันนี้ถ้าทางโดนอาการหลายบาทอยู่ดูแล้วเนี่ย โอเคช่างวิทย์ฝากด้วยครับ
ครับผมได้
ครับ ผมจอดรถไปไว้2 วันนะ
ครับ
วันนี้ก็เข้ามารับรถมีรายการที่ เอารายการเก่าก่อนที่ทำไป
อืม
ที่เห็นชัดตอนนี้ก็น่าจะเป็นพัดลมเนาะ
พัดลมหน้าเครื่องใช่
นะตรงนู้นผมใช้นี่พัดลมหน้าเครื่อง
อ่า
โอเคเดี๋ยวมันเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ อะไรนะของเดิมที่มันพัดลมหน้าเครื่องที่มีความร้อน
แล้วก็มีความร้อนแล้วแอร์
แอร์
คือมันก็คือพัดลมหน้าเครื่องไม่ทำงานนั่นแหละ
โอเคที่ทำไป
ครับใช่ครับ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมครับช่างวิทย์มีอะไรเพิ่มเติมี
ก็ม
เห็นบอก
สายไฟเกียร์
อันนั้นคือรายการเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ใช่คือเพิ่มมาเกียร์กระตุก
คือตอนที่ ผมขับจะบอกว่าเวลาเร่งอ่ะมันจะมีการอาการกระตุก
อืมแล้ว ใช่แล้วก็ไฟโชว์ที่หน้าปัด
ใช่ไหมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันใช่ไหม
เจอครับ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
รายการเอ็กซ์ต้าครับโดนไปอีก 25,000
แล้วก็ solenoid เกียร์ตัวหนึ่ง
เซราเกียร์ด้วยใช่
อ่าครับ
อยู่ในรายการตอนนั้น
ครับผม
แล้วก็จะมีตอนที่ถอดพัดลมเห็น
มีซีลหน้าเครื่อง
ซีลเพาข้อเวียน
ซีลบล็อกข้อเวียงซีลหน้าเครื่องอ่ะหมดเลยเนี่ยติดข้างหน้าเนี่ย
โอเคก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
รั่ว ใช่
ครับ
เห็นแล้วมัน ยังไงไม่รู้
อืม
ดูแล้วไม่สะอาดตาโหด้วย
อืม
ของพี่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ยัง
ต้องใช้ค้อนกับสกัดนะเคาะออกมา
อ่าฮะ
ซีล
อ่าฮะ
เป็นพลาสติกนะ
อ๋
จากเป็นยางมันเป็นพลาสติกแล้วนะ
อ ครับ
ครับ
ก็คือ
คือมันจากน้ำมันไม่อยู่มันก็จะไหลไปเรื่อยๆไง
ของพวกนี้ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันซึมใช่ป่ะแล้วเราก็เปลี่ยนซะเลยเนี่ย
ใช่ครับ จะดีกว่า
ซึ่งอาจจะเสียเอาสมมติว่ามันน่าจะหลักพันแล้วกันเนาะ
หลักพันนั่นแหละครับ
หลักพัน ซีลเพลาข้อเหวี่ยง
อืม
1,500 บาท
มีซีลข้อเหวี่ยง1,500แล้วก็ซีลหน้าเนี่ย
ซีลหน้า 1,200 1,250
สองตัว อืม
ซีลฝาตัวเล็ก
มีฝาตัวเล็กฝาตัวเนี้ย
1,450
ครับ
โอเคก็รวมๆแล้วอยู่ประมาณสัก 3,000 4,500 ก็ถ้าเกิดเปลี่ยน
จะดี
มันดีกว่า
ดีกว่าครับ
ผมเข้าใจเรื่องพวกนี้แหละ
คือมันหนึ่ง ว่าเวลาน้ำมันเครื่องหายอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะเพราะไอ้พวกนี้แหละ
อืม
อันดับแรกที่เห็นชัดเจน
อ่าฮะ
คือถ้าพวกนี้มันดูแล้วมันไม่รั่วไม่มีอะไรอ่ะ
อ่า
นั่นคือมันกินน้ำมันเครื่องไปแล้ว
อ่าฮะ
ก็น่าจะกรณีหนึ่ง
เอองั้นถ้าเกิดว่าใครถึงเวลาแบบเหนียมอ่ะไม่เปลี่ยน
ใช่
ผมคิดอย่างเงี้ยคือเป็นห่วงทุกคนที่แบบว่า
ครับ
มีรถใช้ถึงเวลาเสร็จ คือไม่ยอมเปลี่ยนแล้วค่อยๆเติมดีกว่า
ใช่
สุดท้ายมันอย่างที่ลามอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าวันนั้นที่บอกผมว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของ เกียร์ขับแล้วกระตุกต้องทำ
อืม
solenoid ก่อนแต่ถ้าเกิด solenoid
ต้องเช็คตาม ข้อมูลตามคอมพิวเตอร์ที่แจ้งมาก่อน ครับผม
พอแก้เสร็จยังฟ้องอีกตัวนึงอีก
อ่าใช่
ที่บอกว่าตัวใครตัวมันไม่ใช่ละตัวผมไม่ต้องแก้แล้วต้องทำละ
ครับผม
คือปล่อยไว้ไม่ได้เพราะว่ามันยิ่งลาม
ใช่มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
โอเคก็มีรายการเพิ่มเติมขึ้นมาก็ทำแล้วก็รู้สึกสบายใจแต่ว่าไม่สบายกระเป๋า <laughs> โอเคขอบคุณช่างวิทย์มากครับงั้น
ครับ ครับผม
เอาใครติดต่ออยู่ที่แจ้งวัฒนะ
ครับผม
อยู่แถวตรงนี้เขาเรียกอะไรเอาโทรศัพท์ตัดทิ้งก่อน
อ่า
อยู่แถวไหนนะ
อยู่ไอ้หลักสี่
หลักสี่เน้นรถอะไรที่ทำ
ครับผม โฟก audi เซียสสโกด้า
โอเคงั้นขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
โดนไป 52,700 บาท คือ Audi มันจะมี แผงไฟที่ control เกียร์อันเนี้ยที่แบบจะมีปัญหาอยู่งั้นรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนแต่ผมว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันไม่มีอาการเนี่ยพอมีอาการก็เป็นอย่างเงี้ย อ่ะเลยแก้ไขเลยดีกว่าแล้วก็ ซีลเพลาข้อเหวี่ยงอันนี้คือตัวที่มันเก็บน้ำมันไว้มันมีการรั่วซึม งั้นรายการที่มันเอ็กซ์ตร้าขึ้นมา ก็เห็นแล้วความสำคัญมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะหัวเทียนก็ต้องเปลี่ยนถึงรอบมันด้วย ก็อ้าวเปลี่ยนก็เปลี่ยนคือกัดฟันอะไม่เก็บไว้ ทำทีเดียวให้จบดีกว่าไม่งั้นมันจะลามไปเรื่อยอ่ะก็ อยากจะบอกทุกๆคนถ้าใครที่มีรถอยู่แล้วรู้ว่ามีปัญหา เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรือว่าการไม่เย็นของแอร์เนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจของมันจะ เป็นสิ่งที่ทำให้รถเนี่ยมันอยู่กับเราได้ไม่นานถ้าเกิดเราดูแลแล้วก็แก้ไขก่อน บางรุ่นมันอาจจะไม่ถึงหรอกจริงๆผมเองก็แย่ก็จุกเหมือนกันใช้คำนี้ว่า ตกใจเหมือนกันโอ้โหตั้ง50,000นะไม่ใช่น้อยนะ โอเคก็ฝากให้ทุกคนที่มีรถก็ใช้รถก็ต้องดูแลกันไป เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่มันแบบบานปลายแบบหรือว่าฉุกเฉินอะไรประมาณนี้เนาะเรารู้ก่อนแก้ไขก่อนก็ปัญหามันจะไม่ลาม โอเคก็ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับคนที่กำลังหาอู่ซ่อมรถอยู่ด้วยวันนี้สวัสดีครับ